สวนทุเรียนพันหมอนทอง พร้อมให้ผลผลิต สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วันนี้เรามากันที่จังหวัดระยองเป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนที่เราพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ เป็นสวนทุเรียนที่ต้นอุดมสมบูรณ์ ต้นสวยงามมากนะครับ เป็นทุเรียนระดับเกรดพรีเมียม เกรดนางฟ้านะครับ ใครได้เห็นสวนทุเรียนสวนนี้จะบอกว้าว เป็นทุเรียนที่สวยสุดๆนะครับ สวนทุเรียนสวนนี้ของเราเนื้อที่ตามเอกสารนะครับ 11 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ตำแหน่งพิกัดสวนทุเรียนตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆนะครับ อายุ 7 ปี มีทั้งหมด 240 ต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีบ้านพักหนึ่งหลัง น้ำประปาไฟฟ้าครบบ้านพร้อมอยู่นะครับ มีบ่อบาดาลอยู่ 3 บ่อนะครับ มีสระน้ำอยู่ 1 สระขนาด 3 งาน ความลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาท ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ ด้านหน้ากว้าง 110 เมตร ส่วนด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ ติดคลองน้ำสาธารณะ ความยาว 96 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 181 เมตร ส่วนความยาวด้านขวานะครับ ความยาวอยู่ที่ 160 เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ รูปตามโฉนดเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องน้ำทำการเกษตรนะครับ มีน้ำใช้อย่างเพียงพออย่างแน่นอนนะครับ มีบ่อบาดาลอยู่ในสวนทุเรียนของเราทั้งหมด 3 บ่อนะครับ มีสระน้ำอีก 1 สระนะครับ ขนาดของสระก็ประมาณ 3 งาน ความลึกก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ ท่านสบายใจได้เรื่องน้ำนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตร รดต้นทุเรียนได้อย่างเพียงพอนะครับ ส่วนระบบน้ำระบบไฟท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านก็ได้ติดตั้งระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็ได้ติดตั้งไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งระบบน้ำแบบสปริงเกิลนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนคนใหม่ ต้นทุเรียนในสวนของท่านก็พร้อมให้ผลผลิต ท่านก็สามารถที่จะขายผลผลิตในสวนของท่านได้ยาวๆหลายสิบปีเลยนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังสาวอายุ 7 ปี ขายได้ยาวๆ ท่านสามารถที่จะคืนทุนและให้กำไรกับตัวท่านเองภายในไม่กี่ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ